มาแนะนำตัว VTuber แบบคำตอบกันเถอะ
เออ
ถ้างั้นเริ่มเลยนะ 1 2 ชื่ออะไรเหรอคะ
Asatsuyu
แล้วชื่อเล่นล่ะคะ
ซึยุจัง
คุณเป็น VTuber แบบไหนเหรอคะ
เมดกระต่ายในฮัสกี้คาเฟ่
เกิดวันที่เท่าไหร่เหรอ
19 สิงหา
บอกอายุได้ไหมคะ
20 มั้ง
เป็นเพศอะไรเหรอคะ
เพศหญิงค่ะ
แล้วส่วนสูงล่ะคะ
159
มาจากที่ไหนคะ
ทางเหนือ
จุดเด่นคืออะไรคะ
ตากลมโต
กระทันหันไปหน่อยแต่ช่วยพากย์ให้ฟังหน่อยค่ะ
Get me the hell out of here! ปีกปีก
ไลฟ์อยู่ที่ไหนคะ
YouTube ค่ะ
คำทักทายแรก
いらっしゃいませ
คำบอกลาล่ะคะ
ありがとうございます
อีโมจิล่ะคะ
พระจันทร์หยดน้ำ
แท็กประจำไลฟ์ล่ะ
See you live
แล้วถ้า fan art ล่ะ
See you fan art
ชื่อ fan name ล่ะคะ
ยังไม่ได้คิดอ่ะ
สีที่ชอบคือ
สีแดง
สิ่งที่ชอบคือ
เนื้อกระทะ
สิ่งที่ถนัดล่ะคะ
ปิ้งเนื้อ
ลองสารภาพรักมาประโยคนึงได้ไหมคะ
กินเนื้อกระทะกันไหม
ชอบทานอะไรคะ
เนื้อกระทะ
เครื่องดื่มล่ะคะ
พิโซดา
มังงะที่ชอบคือ
Solo Leveling
แล้วถ้าอนิเมะล่ะ
ไซโคพาส
ชอบเกมอะไรคะ
Final 14
ชอบเพลงแนวไหนคะ
J-pop
สิ่งที่ไม่ถูกด้วย
จากมาแรง
คนที่นับถือ
คุณพยอก
ฝันที่อยากให้เป็นจริง
1,000 sub
สุดท้ายนี้ช่วยพูดอะไรปิดท้ายหน่อยค่ะ
สวัสดีเจ้าเปิ้นมาจากตังเหนือ อู้กำเมืองในไร้เป็นบางเตื้อ เป็นกำลังใจให้น้องเหมยตัวนะเจ้า